ล่ะคุณหมอว่าจะแชร์ก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะคะวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง เรา ควรจะเริ่มฝึกความรับผิดชอบหรือว่าฝึก ให้ลูกรับผิดชอบตัวเองเมื่อไหร่ดีเพราะว่า ก็คุณหมอเจอบ่อยๆเลยนะคะทั้งที่ตรวจในห้องตรวจที่ คลินิกที่โรงพยาบาลแล้วก็ คำถามในออนไลน์นะคะ ก็ คุณแม่หลายๆท่านคุณพ่อหลายๆท่านก็จะไม่แน่ใจเนาะว่าเราจะเริ่มฝึกให้เขารับผิดชอบตัวเองเมื่อไหร่ดีเพราะบางครั้งก็รู้สึกว่ายังเล็กเกินไปบางครั้งก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตัวเรายังทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะคือล่าสุดเนี่ยเจอเคสประมาณ10ปีเนาะคุณแม่พามาบอกว่า10ปีแล้วก็มีปัญหามาปรึกษาว่าทำไมลูกแบบไม่รับผิดชอบตัวเองอะไรเลยสักอย่างค่ะคุณหมอเนี่ย เช้าตอนเช้าๆก็ต้องให้ปลุกเพราะว่าตื่นสายมากพอไปปลุกเนี่ยก็ ดุก็งอแงก็เรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนหงุดหงิดเราเนาะว่าทำไมต้องมายุ่งด้วยเดี๋ยวถ้าผมจะตื่นเดี๋ยวผมก็ตื่นเองหรอกนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ให้รับผิดชอบ เรื่องของตัวเองเนี่ยงานบ้านส่งการบ้านเรียนออนไลน์เนาะ ก็ไม่ค่อยได้แล้วก็รับผิดชอบงานบ้านไม่ต้องพูดถึงให้ช่วยก็คือจะหยิบจับตามเท่าที่คุณแม่วาน เนี่ยค่ะก็เลย หลายๆคนก็เลยคุณหมอหลายๆคนคุณหมอก็จะแนะนำไปนะว่าฝึกนะคะลองให้เขารับผิดชอบตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้ดูรับผิดชอบส่วนรวมอย่างนั้นอย่างนี้ดูคุณแม่ก็จะบอกว่าเฮ้ยทำได้แล้วหรอคุณหมอเนี่ย ยังเล็กอยู่เลย ทำไม่เป็นหรอก ก็คือสรุปว่าวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะว่า 1. ควรจะฝึกความรับผิดชอบให้ลูกเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ดี 2. ควรจะฝึกยังไงเลือกงานยังไง 3. เทคนิคในระหว่างการฝึกแล้วก็ปัญหาที่ เราพบกันบ่อยๆนะคะก็จะเอาจากประสบการณ์จากที่คุณหมอดูแลคนไข้ดูแลเคสต่างๆมาเนี่ยแหละค่ะที่เราแนะนำกันแล้วก็นำไปใช้กันแล้ว แล้วก็ได้ผลนะคะอันนี้ก็คือจากประสบการณ์ที่ดูแลคนไข้แล้วก็ดูแล เรียกว่า ประสบการณ์ในบ้านตัวเองด้วยนะคะ ค่ะคุณวีระบอกว่าขอตัวขับรถกลับบ้านก่อนนะครับอ๋อเพิ่งลงเวรค่ะ พักผ่อนเยอะๆนะคะคุณวีระต้องทำงานช่วยเหลือผู้ป่วยเยอะนะคะ ค่ะก็ มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ขอเช็คสัญญาณอีกทีนึงนะคะภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ยถ้าเกิดว่าชัดดีนะคะก็รบกวนกด1มานะคะ หรือว่าจะเขียน พิมพ์อะไรก็ได้ว่าชัดอะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดขี้เกียจพิมพ์ก็กด1มาก็ได้ค่ะ ค่ะก็สรุปว่าเมื่อกี้ว่าจะแชร์เนาะ ขอโทษนะคะเดี๋ยวขอแชร์แป๊บหนึ่ง ในระหว่างนี้หมอคุยไปด้วยเนาะ สรุปว่า เราอะมาคุยกันเรื่อง จะเริ่มให้ลูกรับผิดชอบตัวเองเมื่อไหร่ดีก็คือ เท่าที่เรารู้กันใช่ไหมคะว่าขอบคุณค่ะชัดเจนนะคะคุณลุงนภาคุณออย เด็กอะค่ะสมองเขาพัฒนามาตั้งแต่ ในครรภ์เนาะก็คือคุณแม่ตั้งท้องเนี่ย สมองลูกอะเริ่มพัฒนาแล้วแต่ก็คงไม่ฝึกตั้งแต่ในท้องนะคะแต่คือถ้าสมองพัฒนานั่นหมายความว่าเด็กสามารถเรียนรู้ได้ฉะนั้นคำตอบก็คือ เราจะฝึกให้เด็กรับผิดชอบตัวเองอะ จริงๆแล้วเราฝึกได้ตั้งแต่แบบวัยเล็กเลยอะค่ะวัยเล็กเลยก็คือ เล็กๆก็ฝึกตามความสามารถของเด็กเล็ก ถ้าเด็กโตหน่อยก็ฝึกที่ยากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะก็สรุปว่า ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอะ lower limit อะเนาะ lower limit ในการ ที่อายุที่เราจะเริ่มฝึกฉะนั้นเมื่อหลายๆท่านก็จะโดนแบบโดยเฉพาะบ้านไหนที่เป็นครอบครัวขยายนะคะมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอากงอาม่าอะไรเงี้ยบางทีจะห่วงหลานมากเนาะยังเล็กอยู่เลยอย่าให้เขาทำเลยเล็กเกินไปทรมานเด็กอะไรก็ว่าไปสรุปว่า เราการที่เราฝึกให้เขารับผิดชอบตัวเองเนี่ยก็คือเราฝึกสมองเด็กไปด้วยสมองเด็กอะค่ะเขาจะเจริญตั้งแต่ในครรภ์แล้วก็เจริญมากในช่วง 5-6 ขวบปีแรกก็คือเราเรียกว่าปฐมวัยใช่ไหมคะเนี่ยแหละค่ะเป็นโอกาสดีเลยที่เราจะพัฒนาสมองลูกของเราได้เวลาเราจะพัฒนาเนี่ยก็ผ่านหลายๆด้านใช่ไหมคะด้านการ ภาษากล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็ทักษะสังคมอะไรก็ว่าไปการที่เราให้เด็กรับผิดชอบตัวเองเนี่ย ก็จะเป็นการฝึกทั้งกล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กการฝึกสมองในเรื่องของสมาธิการวางแผนการแก้ปัญหาได้หลายอย่างมากนะคะอันเนี้ยเป็นอันที่ดีมากที่เราแทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรเลยอาจจะลงทุนเรื่องเวลานะคะแล้วก็พอเราทำไปเรื่อยๆอ่ะปรากฏว่าสิ่งที่เราจะได้รับในอีก 10-20 ปีข้างหน้านะคะมันจะมูลค่ามหาศาลมากกว่าวิตามินยาวิตามินรวมเสริมโอเมก้า3โอเมก้า4หรือว่าอะไรต่างๆที่เราจะซื้อมาให้ลูกกินบำรุงสมองนะคะเพราะว่าอันนี้มันเกิดขึ้นจริงจากทักษะที่ลูกมี คราวนี้เนี่ย สรุปว่าอายุที่ควรจะเริ่มฝึกก็คือ ฝึกได้ตั้งแต่เล็กๆนะคะโดยเราก็เลือกงานที่จะให้เด็กรับผิดชอบเนี่ยตามระดับความสามารถของเด็กถ้าเป็นเด็กเล็กมากๆเนี่ยก็คือรับผิดชอบแค่เรื่องของตัวเองอะค่ะนะคะรับผิดชอบเรื่องของตัวเองการช่วยเหลือตัวเองกินข้าวเอง กินน้ำเอง เก็บจานเองถ้าโตขึ้นมาหน่อยถ้าช่วยแบบนั้นเก็บจานเองเช็ดโต๊ะที่ส่วนที่ตัวเองทำเปื้อนส่วนที่ตัวเองกินเองแบบเนี้ยนะคะหรือ ทำเรียกว่า ทำตามคำสั่ง ที่ผู้ใหญ่ไหว้วานอย่างแบบสมมุติว่าช่วยไป เอาผ้ามาเช็ดน้ำที่มันเปียกตรงนี้ให้คุณแม่หน่อยหรือว่าเอาขยะไปทิ้งให้คุณแม่หน่อยหรือว่าแม่กรอกน้ำเสร็จแล้วช่วยยกไปไว้วางที่หน้าตู้เย็นหน่อยแบบนี้นะคะก็คืออันเนี้ยสามารถปรับให้เด็กเนี่ยทำได้เลยและความรับผิดชอบตรงเนี้ยก็คือ1ทำให้เด็กเกิดทักษะใช่ไหมคะ ทักษะแล้วก็พัฒนาการเขาก็จะดีเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทักษะภาษาเพราะว่าเวลาเรา ไหว้วานให้เขาทำอะไรหรือว่าบอกให้เขาทำอะไรเนี่ยเราใช้ภาษาใช่ไหมคะภาษาพูดภาษาท่าทางสื่อสารกัน ลูกก็จะเข้าใจภาษาเรามากขึ้นเข้าใจว่าอันเนี้ยคือการสื่อสาร แล้วก็ ทักษะสังคมก็จะเรียนรู้ การอยู่ร่วมกันในสังคมการช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ การช่วยเหลือผู้อื่นใช่ไหมคะเวลาเราให้เขาทำงานบ้านช่วยเนี่ยเขาได้ช่วยเหลือผู้อื่นแล้วถ้าเราชมเชยเขาเขาก็จะรู้สึกดีกับตัวเองว่าเขาเป็นเด็กที่มีประโยชน์นะเป็นเด็กที่มีความสามารถช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ได้ เป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่อันเนี้ยก็จะช่วยสร้าง self esteem นะคะความรู้สึกดีในตัวเองความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง อันนี้มันซื้อไม่ได้นะคะซื้อจากวิตามินรวมไม่ได้ซื้อจากคอร์สเรียนพิเศษไม่ได้ สร้างได้ที่บ้านเท่านั้นเองนะคะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่อย่าพลาดโอกาสนี้ นะคะ คราวนี้ก็คือสรุปว่าเราเริ่มฝึกได้ตั้งแต่เล็กๆฝึกความรับผิดชอบให้ลูกเนี่ยถ้าเล็กๆให้ช่วยเหลือตัวเองก่อนเริ่มจากช่วยเหลือตัวเอง ของช่วยเหลือตัวเองง่ายๆทำได้แล้ว กินข้าวอาบน้ำแปรงฟันแต่งตัวเองได้ละ ทำได้คล่องก็ช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลืองานบ้านมอบหมายงานบ้านเล็กๆน้อยๆให้เขาทำก่อนเริ่มจากเล็กๆน้อยๆทุกอย่างนะคะเริ่มจากจุดที่เด็กทำได้แล้วก็ตามพัฒนาการนะคะก็คือ เอาที่จุดที่เขาทำได้แล้วก็เพิ่มความยากจากจุดที่เขาทำได้ขึ้นมาอีกสักเล็กน้อย พอเล็กน้อยขึ้นมาเนี่ยเด็กก็จะเพิ่มความสามารถขึ้นมาทีละเล็กละน้อยโดยที่เขาไม่ได้รู้สึกเครียดจนเกินไปใช่ไหมคะพอเสร็จแล้วเด็กทำได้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 ไปเรื่อยๆอ่ะ ความสามารถเขาก็จะมากขึ้นเด็กมีความสามารถมากเด็กเขาก็จะรู้สึกมีความภูมิใจในตัวเองสมองพอเรียนรู้ว่าอันนี้ทำได้อันนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้สมองก็สร้างวงจรที่ดีเข้าไปในสมองอีกนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณจันเจ้า ค่ะแล้วก็ยังไงต่อพอโตขึ้นมาอีกหน่อยเป็นวัยเรียนเนาะอันนี้ไปพูดถึงเราพูดถึงวัยเด็กอาจจะขวบ2ขวบ3ขวบอะไรเงี้ยก็จะเป็นงานจ็อบเล็กๆง่ายๆเริ่มจากอย่างนั้นก่อนพอเป็นวัยเรียนก็จะเป็นรับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบงานบ้านใช่ไหมคะซึ่งถ้าเป็นวัยเรียนเนี่ยแนะนำนะคะว่าควรจะมีงานบ้านรับผิดชอบอย่างน้อย1อย่างละ งานบ้านรับผิดชอบนี่หมายความว่าอะไรก็คือเป็นจ็อบพิเศษของเขาอะค่ะจ็อบหนึ่งจ็อบที่เขาต้องทำทุกวัน รับผิดชอบนะคะคือเขาต้องรับผิดชอบถ้าเขาไม่ทำก็ไม่ได้มีหมายความว่าต้องมีคนอื่นทำให้ไม่ควรจะมีคนอื่นทำให้เพราะมันเป็นหน้าที่รับผิดชอบของเขาคอนเซ็ปต์จะประมาณนี้นะคะถ้าเขาไม่ทำเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาทำ อาจจะจับมือพาทำหรือว่าอะไรก็ตาม ก็คือ ให้เขามีถ้าเป็นวัยเรียนหรือวัยรุ่นนะคะวัยเรียนเนี่ยอย่างน้อยต้องมี1จ็อบแล้วในการรับผิดชอบงานบ้านส่วนวัยรุ่นเนี่ยก็ต้องมากกว่า1จ็อบใช่ไหมคะโดยคุณแม่ก็ต้องพิจารณาตามความเหมาะสมนะคะ ความรับผิดชอบก็จะพัฒนาเพิ่มขึ้นตามวัยใช่ไหมคะอย่างวัยเล็กเนี่ยรับผิดชอบตัวเองง่ายๆแล้วก็เพิ่มความยากแล้วก็ขยายไปรับผิดชอบ ช่วยเหลืองานบ้านง่ายๆแล้วก็ วัยเรียนก็รับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบผู้อื่นรับผิดชอบการเรียนแล้วก็ รับผิดชอบผู้อื่นนี่ก็คือมีงานบ้านรับผิดชอบด้วยวัยรุ่นก็รับผิดชอบตัวเองแน่นอนรับผิดชอบผู้อื่นรับผิดชอบการเรียนแล้วก็งานบ้าน ต้องมากขึ้น เพิ่มความยากให้เด็กเหล่านี้นะคะเวลาที่เราให้เขาทำ สมองเด็กก็คือเป็นการฝึก EF เป็นในตัว EF เราน่าจะรู้จักกันเนาะถ้าใครยังไม่รู้จักก็คือ EF คือ Executive Function เป็นสมองส่วนทำหน้าที่ Executive ก็คือผู้บริหารนะคะสมองส่วนผู้บริหารก็จะอยู่ตรงนี้ด้านหน้านะคะซึ่งฟังก์ชันหลักๆก็จะเป็นการ ควบคุมตัวเองนะคะ ควบคุมตัวเอง สมาธิใช้งานความจำใช้งานความคิดยืดหยุ่น อื่นๆก็จะมีการวางแผนการแก้ปัญหา แล้วก็สมาธิในการจดจ่อ นะคะแล้วก็อดทนอดกลั้นอดทนทำในสิ่งที่ไม่อยากทำแต่ว่าอดทนทำจนสำเร็จ นะคะถ้า ลูกเรามีคุณสมบัติเหล่านี้อยู่นะคะ ถ้า EFD เนี่ยรับรองว่าโตไป ยังไงก็รอดนะคะเจอวิกฤตโควิดอีกสัก 3-4 รอบยังไงก็รอดเพราะว่าเขา EFD เนี่ยถ้าเกิดว่าเจอปัญหาในแง่ของอะไรนะความ แก้ปัญหาความสามารถในการแก้ปัญหาความคิดยืดหยุ่นความสามารถในการปรับตัวเนี่ยเขาก็จะดีไปด้วย นะคะเนี่ยแสดงว่าการฝึกความรับผิดชอบให้ลูกไม่ได้แค่ เราสบายไม่ได้แค่ลูกทำได้แต่มันได้มากกว่านั้นมันคืออนาคตของลูกข้อที่2นะคะที่คุณหมอบอกว่า ข้อแรกเนี่ยเริ่มแต่เมื่อไหร่เริ่มไวที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ณขณะนี้ที่คุณแม่ที่ฟังกันอยู่ณขณะนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ที่ฟังกันอยู่เนี่ยลูกอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะหันมามองลูกแล้วก็ ให้ลูกรับผิดชอบตัวเองนะคะเริ่มให้ลูกรับผิดชอบได้แล้วตามระดับความสามารถถ้าเล็กหน่อยก็ เล็กตาม ระดับเล็กถ้าโตหน่อยก็ต้องให้ทำแล้วนะคะ ข้อที่2นะคะฝึกยังไงอันแรกเนี่ยฝึกเมื่อไหร่อันที่2ฝึกยังไงก็ฝึกตามวัยอย่างที่บอกนะคะตามระดับพัฒนาการไปอย่างเงี้ยอย่างเด็กเล็กเนาะก็จะเป็นเรื่องกินเรื่องนอนนะคะก็คือรับผิดชอบกิน เองนะกินเองให้ได้กินหกแล้วเธออะไรก็ว่าไปไม่เป็นไรนะคะมันก็เป็นธรรมดาว่าถ้าเขาฝึกช่วงแรกมันก็ต้องมีหกมีไม่ดีอะไรเงี้ยคือในระหว่างทางที่เราฝึกลูกนะคะเราต้องทำใจข้อหนึ่งว่ามันอาจจะไม่ perfect อาจจะไม่ได้ดีที่สุดอาจจะไม่ เนียนกริบอย่างที่เราต้องการแต่เราก็ต้องทำใจเพราะว่ามันคือ บันไดของความสำเร็จที่ลูกเรากำลังฝึกฝนอยู่นะคะ กินเองนอนเองการที่ฝึกให้ลูกนอนเองโดยที่เขากล่อมตัวเองนอนได้เนี่ยเป็นการฝึกสมองการควบคุมตัวเองอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าเขารู้ว่าเขาจะจัดการกับตัวเองยังไง ถ้าเกิดว่าจะให้เขาพึ่งพิงใครพานอนหรือว่าต้องใช้นั่นใช้นี่อะไรเงี้ยบางทีมันก็เรียกว่ามันมีตัวช่วยสมองเขาไม่ได้ฝึกการควบคุมตัวเองฝึกการจัดการกับตัวเองถ้าเขาจัดการกับตัวเองได้เนี่ย เขาก็จะจัดการกับปัญหาอื่นๆที่เขาเจอในระหว่างวันในระหว่างชีวิตได้เช่นกัน นะคะฉะนั้นการฝึกให้ลูกนอนเองนอนด้วยตัวเองก็เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเนาะลองดูนะคะถ้าบ้านไหนยังไม่ได้ฝึก นะคะ อันต่อไปก็คือเด็กโตอย่างที่บอกนะคะเด็กโตก็อย่างน้อยต้องมีจ็อบรับผิดชอบงานบ้านเนี่ย1จ็อบและ ถ้าเกิดว่าโตมากวัยรุ่นก็น่าจะมีสัก2จ็อบที่ยากขึ้นนะคะ ข้อที่3ฝึกยังไงอ่ะอันเนี้ยก็รายละเอียดแต่ละบ้านอาจจะไม่เหมือนกันนะคะบางบ้านมี คุณพ่อคุณแม่ อยู่กันเองครอบครัวเดี่ยวแล้วก็ช่วยกันทำคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันทำแล้วก็ให้ช่วยไหว้ให้ลูกไหว้วานให้ลูกช่วยทำบางบ้านก็จะมีพี่เลี้ยงมีคนช่วยทำงานบ้านอะไรแบบนี้นะคะก็ขอบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นบ้านลักษณะแบบไหนเราจะต้องมีจ็อบให้ลูกเรานะคะ ถ้าบ้านที่มีพี่เลี้ยงปัญหาใหญ่ๆที่เจอบ่อยๆนะคะที่คุณหมอเจอ กับเคสที่มาปรึกษาก็คือลูกไม่ค่อยได้ทำอะไรเพราะว่าที่บ้านมีพี่เลี้ยงนะคะมีพี่เลี้ยงแบบมี3คนพี่เลี้ยงก็3คนอย่างเงี้ย ช่วยดูแลหมดเลย เด็กก็เลย ไม่ได้ทำอะไรด้วยตัวเอง นะคะฉะนั้น ไม่ว่าจะมีพี่เลี้ยงหรือไม่มีพี่เลี้ยงเราควรจะเจียดงานใช้คำว่าเจียดงานก็แล้วกันเนาะเพราะว่า คอนเซปต์เราก็คือเราอยากให้เขาหัดทำเพื่อให้เขาอ่ะให้สมองเขาเรียนรู้ใช่ไหมคะถ้า สมองเขาไม่ได้ฝึกที่จะเรียนรู้ในการอดทนอดกลั้นทำงานนั้นให้สำเร็จ ไม่ได้ฝึกเรียนรู้ในการที่จะเจอปัญหากับงานแล้วก็ฝึกการแก้ปัญหาไม่ได้ ฝึกที่จะใช้สมาธิจดจ่อในการทำงานก็สมองก็จะไม่ได้ฝึกใช่ไหมคะฉะนั้นถ้า ไม่มีงานนะคะพ่อแม่ทำให้หมดแล้วเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเจียดงานให้ลูกถ้ามีพี่เลี้ยงก็ต้องให้พี่เลี้ยงเจียดงานให้ลูกคราวนี้เนี่ย ก็ไม่ใช่แค่นั้นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เด็กอ่ะเขาอยากจะทำงานนั้นด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือคนรอบข้างนะคะบรรยากาศรอบข้าง ก็ต้อง เห็นว่าทุกคนน่ะเหมือนมีส่วนร่วมในครอบครัวเนาะ ถ้ามีพี่เลี้ยงมีคนใช้อะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่เคยทำเนาะเพราะว่าอาจจะยุ่งงานเราก็เสียเงินจ้างบุคคลนี้มาก็เพื่อเราจะได้มีเวลาไปทำงานอย่างอื่นที่มัน productive มากขึ้นใช่ไหมคะ ที่มันเป็นประโยชน์ของเราอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะต้องแบบ เสียเวลาทำงานเล็กๆน้อยๆหรือว่างานบ้านเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ลูกเห็นเป็นตัวอย่างนะคะเช่นตื่นเช้าขึ้นมาอาจจะเก็บที่นอนสักหน่อยหนึ่งถ้าเราจริงๆเรามีพี่เลี้ยงอาจจะมีพี่เลี้ยงช่วยเก็บอะไรให้เราเก็บผ้าห่มเก็บที่นอนแบบทำที่นอนสักหน่อยหนึ่งเสียเวลาสัก5นาทีอะไรเงี้ยทำให้ลูกดูเป็นตัวอย่างว่าพ่อกับแม่ก็ทำนะ ทานข้าวเสร็จอย่างเงี้ยอาจจะแบบยกจานยกแก้วไปวางไว้ที่ซิงค์ล้างจาน อย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เขาเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ทำเหมือนกันนะแล้วว่าหนูก็ต้องทำด้วยแล้วจ็อบของหนูคืออะไรอะไรแล้วก็แอสไซน์ไปแล้วก็มอบหมายให้เขาไปแบบเนี้ยนะคะ ฉะนั้นก็คือ ฝึกยังไงก็คือเริ่มจากผู้ใหญ่ทำให้เด็กดู อันที่สองก็คือ มอบหมายงานนะคะมอบหมายงานต้องมีมอบหมายงานแล้วคนนี้ปัญหาก็คือบางครั้งเด็กทำจะไม่อยากทำหรือว่าทำไม่ได้ใช่ไหมคะก็ ช่วงแรกอ่ะอาจจะต้องแบบจูงมือกันพาจับมือทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บรรยากาศนะคะ ทุกอย่างเราต้องคงบรรยากาศดีๆไว้พาจับมือทำเราก็ไม่ใช่ว่า ขู่เข็นกันว่าหนูต้องทำให้ได้นะเพราะว่าหนูจะต้อง โตไปหนูต้องอยู่คนเดียวให้ได้หนูต้องเอาตัวรอดให้ได้ก็ต้องไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นก็แค่มามาแบบล้างจานช่วยกันดีกว่านะลูกไหน นะทำอย่างนี้นะเอาอันนี้จับแบบนี้เนี่ยทำตามคุณแม่นะ หรือว่าดูซิคุณแม่ดูซิพลังมือหนูแค่ไหนจับมือทำหนูต้องกดกดนิดนึงนะกดกดลงแบบนี้ เศษอาหารมันจะได้หลุดแบบนี้นะคะก็คือเป็นบรรยากาศที่ดีถ้ายังทำไม่เป็นก็จับมือทำแต่ถ้าเริ่มทำเป็นแล้วเราก็ยืนโค้ชอยู่ข้างๆแบบยืนให้กำลังใจอะค่ะพอเขาเริ่มแบบทำได้เริ่มคล่องละเราก็ค่อยปล่อยแล้วก็มาตรวจทาน สเต็ปก็จะประมาณนี้นะคะ ฉะนั้น ที่ฟังอยู่นะปัจจุบันนี้นะคะอย่าลืม เริ่มมอบหมายงานให้ลูกรับผิดชอบนะคะแล้วก็ พอลูกรับผิดชอบได้แล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มความยากให้ลูกไปนะคะ สวัสดีค่ะแม่แป้งค่ะ คราวนี้มีอะไรอีกปัญหาที่เราพบบ่อยๆเนาะก็คือ พูดไปแล้วว่า1มีคนทำงานบ้านให้นะคะก็ แนะนำว่าให้เจียดงานหรือว่าเลือกงานง่ายๆ เข้ามานะคะแบ่งงานจากแม่บ้านมาแล้วก็ ให้ เสียเวลาพาเขาทำหน่อยนึงต้องพูดคำว่าเสียเวลาเลยนะคะเพราะว่าเวลาที่เราจะฝึกเด็กเนี่ย บางครั้ง คือเด็กแต่ละคน ไม่เหมือนกันนะคะ เด็กบางคนเรียนรู้เร็วเด็กบางคนเรียนรู้ช้าแต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องใจเย็นที่จะสอนเขาด้วยถ้าเราใจร้อนก็คือทำไมทำไม่ได้สักทีคาดหวังผลลัพธ์สูงอันนี้อาจจะทำให้เรารู้สึก หงุดหงิดนะคะพอเรารู้สึกหงุดหงิดเนี่ยบรรยากาศในการสอนในการฝึกลูกก็จะไม่ดี นะคะก็เลยต้องย้ำตรงนี้ไว้ด้วยว่า เราต้องเข้าใจนะคะว่า เด็กเนี่ยต้องการเวลาที่ เขาจะเรียนรู้ที่เขาจะฝึกฝนให้เขาคล่องนะคะก็ใจเย็นๆแล้วก็แบ่งเวลามาให้ลูกหน่อยคิดซะว่าเรากำลังปลูกต้นไม้ใหญ่อยู่นะคะเวลาเราปลูกต้นไม้ใหญ่เนี่ยแน่นอนวัน2วันปี2ปีต้นไม้ยังไม่โตนะคะแต่ถ้าผ่านไป20ปีเนี่ยเราก็จะได้ร่มเงาได้ดอกได้ผล บางต้นก็ตัดขายได้ตัดลำต้นขายได้อะไรเงี้ยนะคะก็มันได้หลายอย่าง ก็ ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ถ้ามีปัญหา ครอบครัวใหญ่ก็อาจจะสื่อสารให้เข้าใจกันนะคะครอบครัวใหญ่หมายความว่าอากงอาม่าปู่ย่าตายายไม่ค่อยอยากให้เด็กทำไม่ค่อยยอมให้เด็กทำเพราะว่ารู้สึกว่าเด็กเกินไป ยังเล็กอยู่นะคะก็บอกไปเลยนะคะว่าคุณหมอแนะนำแล้วว่าสมองพัฒนาตั้งแต่เล็กฉะนั้น ไม่มีคำว่าเล็กเกินไปนะคะก็ทำได้เลยแต่ว่าเราก็ทำมอบหมายงานตามความสามารถของเขาเท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าเด็กไม่ยอมทำเราก็พาทำนะคะอย่าลืมว่าเวลาที่เขาทำได้เนี่ยอย่าลืมคำชมนะคะให้คำชมให้การชื่นชมเขาชื่นชมในความตั้งใจชื่นชมในความพยายามเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะบางครั้งเนี่ยงานอาจจะไม่ได้ perfect อาจจะไม่เลิศหรูหรือว่าไม่ได้ตามที่เราคาดหวังแต่ว่าเราอย่าลืมมองที่ความตั้งใจของเด็กนะคะความตั้งใจหรือว่าความพยายามของเขาเนี่ยเราชื่นชมตรงนั้นจะทำให้เขารู้สึกดีรู้สึกอยากจะทำอีกนะคะแล้วพอเขาได้แรงเสริมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแรงเสริมเชิงบวกเนาะแรงเสริมดีๆก็อยากจะเด็กก็จะทำ ไปเรื่อยๆจนเป็นนิสัยนะคะ โอเคค่ะมีคำถามไหมเอ่ย สวัสดีค่ะคุณพงพีละสวัสดีค่ะคุณปรีดาวดีคุณประพลค่ะก็ จะอ่านชื่อไม่ครบนะคะ มีคำถามไหมคะที่ ฟังกันอยู่ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนยังไม่ได้ ฝึก ให้ลูกรับผิดชอบหรือว่า ท่านไหนให้เริ่มรับผิดชอบแล้วมีปัญหายังไงลองแชร์กันมาให้ฟังนะคะ วันนี้ คุณหมอดูแบบว่า มัวๆนะคะมัวๆอยู่ในแอปนะคะ <laughs> <laughs> มีคำถามไหมเอ่ยถ้าไม่มีคำถามแล้วนี่กี่นาทีแล้วคุณหมอก็จะประมาณ20นาทีคุณหมอกะไว้ว่าไลฟ์ประมาณสัก 20-30 นาทีนะคะก็พอดีเลยไม่ยาวจนเกินไปนะคะท่านไหนที่ยัง ไม่สะดวกมาฟังก็แชร์เก็บไว้แล้วก็มาตามฟังทีหลังก็ได้นะคะ ไหนคะโอ้ยยังไม่มีคำถามนะคะ ก็ถ้าใครมีคำถามคิดได้ทีหลังหรือว่าท่านที่มาชมย้อนหลังท่านที่มาชมทีหลังมีคำถามก็สามารถทิ้งไว้ได้นะคะคุณหมอจะมาอ่านแล้วก็ถ้าตอบได้ก็จะตอบเลยแต่ถ้าเกิดว่ายาวอาจจะต้อง ไลฟ์ตอบหรือทำคลิปตอบนะคะ ก็ขอให้เลี้ยงลูกอย่างมีความสุขนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังค่ะอย่าลืมวันนี้นะคะพอฟังเรื่องนี้แล้วอย่าลืมมองกลับไปมองลูกตัวเองว่าเอ๊ะมีงานรับผิดชอบหรือยังหรือว่าฝึกสมองลูกแบบ ตามสมองการตามพัฒนาการหรือยังถ้ายังนะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้ นะคะสวัสดีค่ะ